สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลเนาะ วันนี้พี่อ้อยก็ ตื่นแต่เช้าพี่อ้อยมาสกลจ้ะ ตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปบ้านนะ นะของน้องสาวของแม่เนาะ หมอกหมอกพี่น้องหมอกเยอะมากจนมองไม่เห็นถนนน่ะ พี่อ้อยวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบ ไปเร็วไม่ได้เพื่อนๆ หมอกหนาตามากจนได้ คิดดูมาปัดน้ำฝนนะ หมอกหนามากๆจนมองไม่เห็น ถนน เพื่อนๆดูสิอ่ะหมอกลง ปาดขึ้น ตอนนี้พี่อ้อยถึงไหนวะพี่อ้อยใจไปไปบ้านบ้านแย้บ้านมนโอ้โหพี่น้อง เคยเห็นไหม หมอกนะคะขาวๆคือหมอกลงเต็ม สุดยอดเลย พี่อ้อยถึงบ้านไหนพี่อ้อยยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย น่าจะถึงบ้านไหนอะ บ้านโคกหลวง เลยยังวะ งงเลยกู ไม่ได้มานาน ก็เหมือนบ้านเกิดอีกบ้านหนึ่งอะนะ เพราะว่าพี่อ้อย เกิดที่ไหนไม่รู้ แต่รู้ว่าได้มาเรียนแถวนี้ โอ้ยมันถึงไหนแล้วจ๊ะเนี่ยบ้านโคกหลวงอะไรวะไปไหนอะ กูไปไหนแล้วเนี่ยทางเลี้ยวไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย แล้วไม่มีมีทางยูเทิร์น เขาให้เราไปยูเทิร์นที่ไหนอะ ตอนนี้จะถึงบ้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ พี่อ้อยต้องจอดละ พี่อ้อยมองไม่เห็นป้ายถนนเอ่อทางเข้าหมู่บ้านเลย มันคือบ้านอะไรกันแน่ บ้านเดืออ๋อ งั้นพี่อ้อยก็ต้องไปยูเทิร์นนะ ต้องเปิดกระจกข้างดูอะ โอเค เพื่อน คุณแน่มากที่คุณมากลับรถตรงเนี้ย หมอกจนมองไม่เห็นถนนน่ะต้องได้เปิดกระจกส่องเพื่อนๆดู เพื่อนๆเห็นไหมน่ะ หมอกหนามาก หมอกหนามาก พี่อ้อยมาเรียนอยู่ที่บ้านนี้ จนจบปสอง โอ้โห ดูนะทางเข้าบ้าน มองไม่เห็นถนนนะพี่น้อง แล้วยิ่งถนนทางเข้าหมู่บ้านนะ ไม่มีที่ขีดเส้นขาวเส้น เขียวอะไรเลยโอ้โห โอ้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  ค่อยๆคานไปพี่น้องข้าพเจ้ามองไม่เห็น แน่ใจนะเนี่ย โอ้เป็นหมอก ตอนเล็กๆพี่อ้อยได้ แม่ตากับยายก็เอามาให้น้าเลี้ยงนะให้ยายเลี้ยงที่บ้านนี้แล้วพ่อแม่ก็ไปทำงานก่อสร้าง จำได้สมัยเป็นเด็กๆเรียนจบที่นี่ปสอง ไปต่อที่ เตาไหสร้างแก้วปสามนิดหน่อย แล้วก็กูเข้าซอยถูกไหมเนี่ย กูเข้าซอยถูกไหมเนี่ย โอ้ย เออถูก โอเค เข้าถูกซอยอยู่เพื่อนๆ เดี๋ยวพี่อ้อยลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเพราะพี่อ้อยถึงบ้านญาติพี่อ้อยละ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดติดตามในช่องบิ๊กจิ๋ว ชาแนล อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้พี่อ้อยด้วย ติ้งติ้งติ้งสวัสดีค่ะ